Fun Step นะ อย่าลืมไปด้วย
เอาแรงหรือเปล่า
พร้อมครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกเกดนะคะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการซอกแซกด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่พวกเราชาว Channel V Thailand เนี่ยนะคะ รอคอยเข้าดาวให้วันนี้มาถึงเร็วๆนะคะ กับงานนี้ค่ะ รถจักรยานยนต์ Honda Presents V Music Festival at สยามนะคะ เทศกาลดนตรีแบบขั้นบันไดปิดสยาม สาม เวทีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะแต่ละเวทีเนี่ยก็พร้อมที่จะระเบิดความมันกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ติดตามให้ดีนะคะ กับบรรยากาศของเราในวันนี้ รับรองว่ามันระเบิดกันแน่นอนค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย
โอ้ยเดี๋ยว วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเดี๋ยวขอเสียงเด็กยามหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
ก็ต้องขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งานนี้ค่ะ รถจักรยานยนต์ Honda Presents V Music Festival at สยามนะคะ เทศกาลดนตรีแบบขั้นบันไดปิดสยาม สาม เวที
ใครน่ารักก็มาหักอก เดี๋ยวไปสนุกกับพวกเราบนเวทีครับ ได้หาคนทำให้หาที่ไม่มี ใครน่ารักก็มาหักอกได้ ก็ใจมันว่างมาก ถ้าเป็นเธอจะยอมให้ฟรี
ครับแล้วตอนนี้นะครับงานของเราก็เริ่มแล้วนะครับ กับรถจักรยานยนต์ Honda Present นะครับ V Music Festival at สยามนะครับ เทศกาลดนตรีแบบขั้นบันไดปิดสยาม สาม เวทีครับ และนี่พวกก็พาเพื่อนมาอยู่ที่เวที Fun Step ครับผมที่ตรงลานสยาม Discovery นั่นเองครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับศิลปินเขาก็เริ่มไปแล้วด้วยกับกลุ่มแรกนะครับจาก เค พี เอ็น Award นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เลยแฟนๆนะครับโอ้โหมาให้กำลังใจศิลปินเต็มเลยเอาขอเสียงแฟนๆหน่อยแล้ว เอาตอนนี้มาคุยกับแฟนๆกันหน่อยดีกว่าว่าเขามาเชียร์ศิลปินคนไหนกันบ้างนะครับผมที่เวที Fun Step แห่งนี้นั่นเองครับ มาเชียร์ใครครับ
มาเชียร์ซิงคูล่าค่ะ พี่โบ๊ทด้วยค่ะ
โอ้มาเชียร์เราด้วยขอบคุณครับผมอ่ะมีเสื้อด้วย เออ นี่ วี เจ บอส เอฟ ซี นั่นเองนะครับผมมาเชียร์ใคร
ก็มาเชียร์วีเจโบ๊ทนะคะ เสื้อบอกอยู่
อ๋อนะครับผมนะ ก็เวทีของโบ๊ทนะครับ ก็มีศิลปินเยอะแยะมากเลยนะครับแต่ทั้งจากฝั่ง เค พี เอ็น Award นะครับ แล้วก็ฝั่ง เอ เอฟ ก็มีด้วยนะครับนะ ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มไปเองงานของเรามีจนกระทั่งดึกๆเลยถึงประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มเลยนะครับ แล้วมามันกันกับ Fun Step ครับผม
ความเหงาไม่เคยเข้าใครออกใคร หัวใจมันยังไม่เคยรักดี ปล่อยให้ลอยล่องไป หาใครสักคนไม่มี ฉันเลยยินดีจะ request ไป
เอาล่ะและตอนนี้นะคะเวทีนี้ก็เริ่มระเบิดความสนุกสนานกันแล้วนะคะ กับเวที Fun Step นั่นเองนะคะ ซึ่งเรามีชื่อด้วยนะ เป็น nickname ของเวทีนี้ก็คือชื่อเวทีว่าเวทีป้ายไฟนี่ดูซะก่อนแต่ละคนเนี่ยเขาพร้อมมีป้งมีป้าย นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นป้ายคชาอย่างใหญ่เลยนะคะเอาล่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าวันนี้นอกจากจะมีศิลปินนะคะมาสร้างสีสันความสนุกแล้วนะคะวันนี้ค่ะแต่ละเวทีเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมมีเกมให้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ อย่างเวทีนี้นี่วันนี้เขามีให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ถ่ายรูปกับบรรยากาศในงาน VMF ของเรานะคะ รวมถึงให้เห็นโลโก้ของงาน VMF ด้วย สามารถเอารูปเนี่ยไปโชว์ที่กองบัญชาการของเราด้านหน้า แล้วก็รับของรางวัลไปเลยด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสนุกมากนะคะเอาเป็นว่ายังมีศิลปินอีกเพียบเลยเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่ามีใครกันบ้างค่ะ
เดี๋ยวไปสนุกกับพวกเราบนเวทีครับ
ใครน่ารักก็มาหักอกได้ ยอมจะใจ ดังๆมา เยี่ยมมากน่ารัก ใครน่ารักก็มาหักอกได้ก็ใจมันหวานนะ เธอเป็นผู้ที่ยอมที่ฟรี
มีเพลงหนึ่งมาฝากทุกคนนะ ก็เป็นซิงเกิลของ บี นะครับ Till the End นะครับ ยังไงขอให้ทุกคนสนุกกับผมด้วยกันนะครับ
Put your hands up baby ใจสนใจอะไร baby ก็ปล่อยมันเป็นไป จะมีแค่ฉันและเธอ Till the end
พวกเรา เอ็ม เจ นะครับ พร้อมแล้วที่จะขึ้นไปบนเวที และพร้อมจะสนุกกับพวกเราหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปะ
ขยับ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 เข้ามาสิ เข้ามาสิ ขยับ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  นี่เลยกระแซะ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 เข้าอะไร นั่นแหละ
ก็มีแฟนน่ รักอะก็มีแฟนน่ารักคนนี้นี่
ขอฝากอังสุมารินคนนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
อยากเป็นแฟนคนนี้ไม่อยากเป็นแฟนคนไหน คนนี้นี่ไงนี่ไงคนที่มาทำให้ใจละลาย
ลูกสาวอยากดูนักร้องค่ะ ดูทุกคนเลยค่ะว่าชอบ
ก็สนุกค่ะ มาดูโอลีฟพี่หนูนาแล้วก็พี่น้ำชาค่ะก็คนมันเยอะแล้วก็เลยอยากเห็นตรงนี้เห็นจากมุมไกลๆค่ะ
สวยได้เพราะเธอรักก็เลยรักซะจนหมดใจ เพราะว่าเธอห่วงใยโลกนี้เลยสดใส
ไปเรื่องสามเวทีแล้วเนี่ย นี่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 เวทีโน้นดูอย่างไรนิดนิดมาที่นี่บอกเลยเจ็ดสิบห้าฝากธนาคารห้าสิบเหลือยี่ห้าฝากประจำมันถอนด้วย
โสดแล้วค่ะโสดไม่เกี้ยโสดแบบตั้งใจไอ้แล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine fine fine
แฟนคลับคชาค่ะคชาเล่นตอนสองทุ่มค่ะ แต่ว่าเรามารอตั้งแต่ตอนสองโมงกลัวไม่มีที่กลัวถ่ายรูปน้องไม่ชัดค่ะ อุปกรณ์ต้องเตรียมพร้อมค่ะ กล้องแล้วก็เก้าอี้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นหญิงไทยที่ตัวสูงมากค่ะ
โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันนั่งหลับที่ฉันนั่งหลับหรือใครใครใคร
มาสองเวทีพารากอนเป็นไงบ้าง เราดูซิงกลา
กลับมาอยู่กับแบงค์กันต่อครับในรายการซอกแซกนะครับ กับงานรถจักรยานยนต์ Honda Present V Music Festival at สยาม เทศกาลดนตรีแบบขั้นบันไดปิดสยาม สาม เวทีครับผม ตอนนี้คุณผู้ชมครับแฟนรายการซอกแซกครับ อยู่กับแบงค์เวที Adrenaline Step at สยามสแควร์ครับเพิ่งผ่านไปแค่วงแรกเท่านั้นครับโลโมโซนิกครับสั่นสะเทือนสยามสแควร์ครับ คนเยอะมากๆ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่มา V Music Festival ของเราในครั้งนี้นะครับผม นอกจากนั้นครับเรายังมี สอง วี เจ ครับ วี เจ สาวสวยและหนุ่มหล่อนะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่จ๋าวันนี้สุดยอดขนาดไหนฮะ
ฟิน ฟินแล้ว happy มาก
ปล่อยพลังนะฮะ ตอนนี้เสียงแหบไปแล้วเออมันมากจริงๆครับผม
ว่ามันมากครับ
อยากบินได้อะ
วันนี้ครับที่เวทีของเราครับ Adrenaline Step at สยามสแควร์ครับ เราจะปะทุความมัน มันกันแบบยาวๆครับ ถ้าวันนี้สารอะดรีนาลีนผมไม่หลั่ง ผมไม่กลับ ดูพี่สาวผมวันนี้ฮะ มันขนาดไหนดูจากคนนี้ฮะ
เซ่เพราะงานตั้งแต่เช้าเซ็งจังสวยอย่างว่าคิดแล้วมันสเลอสักวันจึงเจอ พอเดินเข้าก็ปิดแล้ว กินได้ก็แต่ห้าวคีบลุกทำเป็นอิ่มบอดี้สลิม
เอาละฮะตอนนี้ครับระหว่างที่ The Year ครับผมกำลังโชว์อยู่นะฮะบนเวที ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นที่ที่มีอีกหนึ่งมุมมองนะครับสำหรับเวทีนี้นะครับกับ Adrenaline Step นั่นเองนะครับเดี๋ยวตามมาเลยแล้วกันนะฮะตามมาเลยข้างบน Hard Rock สถานที่ของเราอยู่บนนู้นครับผม นี่ครับสถานที่ที่อูบอกนะฮะอยู่บริเวณชั้นสองนะฮะของ Hard Rock Cafe นั่นเองนะครับตามขึ้นมาเลยแล้วกันนะฮะ ถึงแล้วถึงแล้วนี่ฮะต้องบอกว่าเป็น private zone เลยนะครับ ดูซะก่อนคือเห็นทั้งเวทีเลยเห็นคนดูเห็นเวทีนะเห็นทั้งบูธนะครับผมนี่เจ๋งจริงมุมนี้ นี่ครับขอรับรองเลยว่าเวที Adrenaline Step ของเรานะคนเยอะไม่แพ้เวทีอื่นแน่นอนนะครับผมนี่บอกแล้วว่ามันจริงเต้นกันจนหลังอ่า
วันนี้เรามาคอนเสิร์ตอะไรกัน สนุกไหม อยากให้จัดอีกเปล่า
อยากดูสิงโตอยากดูสิงโตนำโชคค่ะ นี่เลย Richman Toy ที่ตัดผมเงี้ย แล้วเราก็มาเกเทียด้วยค่ะอยู่ถึงสามทุ่มเลยอยู่เจเซ็นเตอร์ด้วยช้อปปิ้งรอตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะ
นี่ไงเนี่ยบัตรมาบัตรดูไทเทครับไทเทครับโคล่าครับ มายาวๆ
วันนี้มาดูโลโมโซนิกกับเดอะเยอร์ค่ะโลโมโซนิก
ได้ที่แถวหน้าแล้วไม่ออกแน่นอนมาตั้งแต่เที่ยงวงอื่นก็สนุกด้วยได้ค่ะเป็นวงศิลปินชั้นนำค่ะโลโมโซนิก
อยากดูมากเลยพี่ทำไมไม่มีบัตรอ่ะจะเข้าไปดูยังไงเดี๋ยวโจเข้าไม่ได้เลยเดี๋ยวโจเอ้ยคนข้างนอกนี่แบบทำอะไรไม่ได้เลยคนข้างในนี่แบบมีความสุขกันมากอยากมีบัตรมากเลยเนี่ยไม่ได้เลยโอ้โหเอ้ยโลโมโซนิก
สวัสดีครับพวกเราโลโมโซนิกจากสมารูมเราไปพบกับพวกเราโลโมโซนิกข้างบนเวทีได้เลย
ขอให้ทุกคนโชคดีบนเวทีไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เวทีเป็นของเราแล้วเอามันให้ได้เล่นให้เต็มที่เล่นสู่ชีวิตนะครับขอให้ทุกคนโชคดี
วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยื อีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ลานฮาร์ดร็อกนะครับ ตอนนี้เป็นเวทีอะดรีนาลีนโลโมโซนิกกำลังเล่นอยู่ฝนกำลังจะตกลงมาครับแต่ตกลงมาเป็นไฟครับร้อนแรงมาก ข้างในหัวใจก็เป็นไฟเหมือนกันครับ เดี๋ยวเจอกัน
พวกเรา The Yers ครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนเวที อะดรีนาลีน สเต็ป มันแน่นอน
ระหว่างที่ฉันนั้นพวงมาลัยกลับไป รักที่เราทำไว้ทำอย่างไรต่อไปรักที่ไปที่รักทำอย่างไรต่อไปเหลือแค่เพียงความรักที่ต้องจาก เรา
พี่โบ๊ทหล่อมาก พี่โบ๊ทหล่อมาก พี่ต่อ น้องหมีจะถ่ายรูปด้วย
อยากดู No More Tears มากเลยครับชอบคนร้องครับ
No More Tears
มาดู No More Tears ค่ะ
ชอบพี่ฟักแฟงค่ะ เท่มีสไตล์ดี ไม่เหมือนใคร
ตั้งใจจะมาดูวง No More Tears ค่ะ
อยากให้มีคอนเสิร์ตเรื่อยๆครับ แล้วก็อยากให้มีตลอดนะครับผม เรารัก Channel V Thailand
ใครที่เขียนเพลงนี้จำเอาไว้ได้ดี ใคร
Channel V เขาเจ๋งครับ พุ่งมากครับ confirm confirm confirm
ได้เห็นบรรยากาศเวทีฝั่งนี้แล้วนะคะ คราวนี้เราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่าว่า Unblock เป็นยังไงกันบ้างค่ะ
พร้อมครับผมแต่ว่าอีกนานนะครับ intro เนี่ยก็ปาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีได้นะครับ
ร้องคนละเพลงค่ะ intro พี่สิงโต สิบห้า นาที
ส่วนน้องแป้งเนี่ยรอไปแล้วครับเผลอๆทุ่มหนึ่งได้อะ
แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลา Make บนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ Yeah.
เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา และฉัน จะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby,
ผมเด็กหยาวไม่พลาดอยู่แล้ว
ตอนนี้มาเวทีสิงโตนำโชคคนแรกครับ โอ้โห
มาดูมาดูอะไรมาทำอะไร
มาดูเพลงชายกลาง
ชายกลาง
โคตรมันอ่ะ
คนเยอะคนเยอะ
เยอะเยอะมากนี้เลย
ลองคบแค่ผู้ชายกลางกลาง ขอผมเป็นผู้ชายกลางกลางชายกลางของคุณได้ไหม
เธอ เดินตรงตรงๆเข้ามา เธอเดินมองหาอะไรอ่ะ อยากจะเดินไปไกลๆ
กลับมาอยู่กับซาค่ะในซอกแซกค่ะที่วันนี้นะคะ เรามาซอกแซกถึง VMF ค่ะ กับรถจักรยานยนต์ Honda Present V Music Festival at สยามเทศกาลดนตรีแบบขั้นบันไดปิดสยามสามเวที เอาล่ะเราก็เห็นหลากหลายเวทีไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะทรายพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่เวที Unblock Step ค่ะ ที่ลานพาร์คพารากอนนั่นเองค่ะ เวทีนี้นะคะเขาก็รวบรวมศิลปินหลากหลายเหล่าอินดี้นะคะอย่างอันนี้ก็กำลังเล่นอยู่นะคะนั่นคือ Battle Weather นั่นเองค่ะ ซึ่งที่ผ่านไปนะคะก็มีแป้งโกสิงโตนำโชคค่ะ รวมไปถึงค่ะที่นี่นะคะ ยังรวบรวมกิจกรรมค่ะของผู้ร่วมสนับสนุนมากมายอีกด้วยเอาละค่ะไหนๆก็ถึงเวลาเปิดแล้วนะคะอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ กับเวที Unblock Step ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทัวร์กันบ้างดีกว่าว่า มีศิลปินคนไหนค่ะที่มาร่วมงานเปิดอย่างเป็นทางการบ้างตามมา
บึมบึมบึม
อุ๊ยวันนี้จะบอกว่าคนเยอะมากศิลปินร้อยกว่าชีวิตแล้วนะคะ รวมไปถึงสำหรับเพื่อนๆที่มางาน VMF ครั้งนี้ก็เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเรามาข้างหลังกันดีกว่านะคะ ว่ามีศิลปินคนไหนที่มา standby บ้าง เจอแล้ววีเจ ชื่อดังของประเทศไทยเราเลยค่ะ ไปไหนสลัด นี่ค่ะ อยู่กับวีเจชัยวิทยาของเราค่ะกำลังร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังจะขึ้นพิธีเปิดกับลูกเกดวันนั้นพี่ต้องแต่งตัวเหมือนลูกเกด
ทำไมคะ เอาเลย
เอาอีก เอาอีก
โอ้ อันนี้เป็นคอนเซปต์ใช่ไหมพี่แก มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะคิดอะไรนอกกรอบว่าเราอยู่เวที Fun Step เดี๋ยวก่อน มีสวัสดีค่ะ เห็นไปแล้วนะคะสำหรับเราวีเจรุ่นพี่แล้วก็รุ่นกลางอย่างเราค่ะก็ รุ่นน้องรอดูได้เลยว่าอลังการขนาดไหนกับงานเปิด VMF ค่ะไป รุ่นน้อง
บัตรค่ะ วันนี้มาหลังเวทีครับเวทีเปิดครับผม
อ่ะอันนี้ค่ะก็คือภาพบรรยากาศของศิลปินนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะทักทายกันหน่อยค่ะกับ VMF ของเรา
สวัสดีครับ
คอนเสิร์ตในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้นะครับเราเอ่อจาก True Fantasia ก็จะไปเล่นที่เวที Fun Step ครับผมก็เตรียมพร้อมความพร้อมเกินร้อยแล้วตอนนี้
มามาร่วมพิธีเปิดงานก่อน
แล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
ถามหน่อยนะบอกได้ไหม ว่าเธอยังมีฉัน และทุกวันความรักเรายังอยู่
เป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินที่อยู่ Fun Step เหมือนกัน เอ็ม เจ เอ็ม เจ 안녕하세요 안녕하세요 เขาก่อนนะคะ พูดถึงดีกว่าว่าเราได้เล่นคอนเสิร์ตไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ
โล่งเลยครับ <laughs> สนุกครับสนุกครับ เพราะว่าทุกคนให้ความร่วมมือดีฮะวันนี้ใหญ่มากครับ เพราะมีทั้ง สาม เวทีใช่ไหมฮะ แล้วแบบแต่ละเวทีนี่คนแน่นมากเลย ผมไปดูมาหมดทุกเวทีแล้ว
อ๋อสนุกครับสนุก
ครับ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
สุขทุกข์เป็นอย่างไรฉันก็ห่วงใยและหัวใจ ใครดูแลเธอหน่อยนะ
สวัสดีค่ะแป้งโกะนะคะ ก็ตอนนี้ยืนอยู่ที่เวที Unblock นะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังสนุกสนานกับพี่สิงโตนำโชคอยู่ค่ะ ก็สังเกตได้ว่าบรรยากาศคึกคักมากนะคะ แล้วก็ถ้าเราเห็นรถไฟฟ้าผ่านไปอ่ะ เราจะเห็นคนยืนดูอยู่ตรงนั้นเต็มเลยนะคะ ก็สนุกมากจริง ตรงนี้ก็มีคนนะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เดินมาก็คนก็มามุงดูก็กรี๊ดๆกันนะคะ สนุกมากจริงค่ะ แล้วก็อากาศดีไม่ร้อนด้วยแป้งอยากดูใครอ่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ดูจากตารางแล้วเนี่ยคาดว่าทั้ง วิ่งก็คงวิ่งไม่ทันกันอาจจะต้องแบบใส่รองเท้ากีฬาอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อยากดูทุกวงเลยจริงๆ
วันนี้เป็นไงบ้างคะกับงานมหกรรมครั้งนี้
สนุกมากครับ เพราะว่าอันนี้เหมือนเป็นครั้งแรกของ Channel V ด้วย แล้วก็ครั้งแรกของผมด้วยที่ได้มาเล่นงาน Channel V Music Festival ความรู้สึกเหมือนแบบคือทุกคนมากันเยอะมาก แล้วก็ผมเห็นบนรถไฟฟ้าเหมือนบางคนอยากจะกระโดดลงมาแต่ไม่สามารถกระโดดลงมาได้ แล้วก็คนเยอะมากๆ ก็สนุกมากๆครับประทับใจมาก
ขอบคุณมากค่ะพี่สิงโต
ขอมือขอมือเธอหน่อยได้ไหม แล้วมองตรงมา สัญญา จะมีเพียงแต่เธอทุกวันเชื่อใจฉันนะคนดี
ก็เห็นไปแล้วนะคะสำหรับศิลปินค่ะที่มาร่วมงาน VMF ครั้งนี้ค่ะ ก็บรรยากาศเหมือนครอบครัวเป็นกันเองมาก ๆ เลยค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามได้นะคะสำหรับภาพบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นใน VMF ค่ะ
นั้นเห็นมารออยู่ตอนเย็น
ขอต้อนรับ วี เจ ไซนะคะ และตัวแทนศิลปินเวที Unblock Step ค่ะโสดแต่ไม่สดนะคะ
สิงโตนำโชค
แป้งโกะตู่ภพธรเบเทอร์เวเทอร์แอมมี่อัดบอทอมบลูสลิชแฟนทอยค่ะ
มาเวที Fun Step กันบ้าง
ฮะ
ขอต้อนรับ วี เจ โบ๊ทและศิลปินเวที Fun Step One Way Ticket
ค่ะ
บี้ไต้ฝุ่นโฟนลิงกูดอาร์ต เอ็ม เจ หนูนา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับวีเจอูและวีเจพิตต้านะคะ และศิลปินจาก Adrenaline Step ค่ะ อีโบลาลอมซอนิกดายาสโมโยคีเพลย์บอย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเย้
ขอผมเป็นผู้ชายกลางกลางกลางของคุณได้ไหม เธอเก็บของเธอไปเหลือไว้เพียงแค่ความขมขื่นทำได้ไง โอ้ baby บอกฉันหน่อยเธอบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยต้องการทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บ
ใครขึ้นต่อฮะ ผมเหรอฮะ
เป้าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็เธอยังรักตลอดไป Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่า cry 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 เธอมีฉันหวั่นไหวเธอทิ้งเธอพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม พูดอะไร
โอ้ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะบรรยากาศเนี่ยสนุกมาก ๆ เลยนะคะสำหรับงาน VMF ของเร นะคะ แต่ละเวทีแต่ละศิลปินนะคะจะบอกว่าสุดๆ ซึ่งจะบอกว่างานนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่หลายศิลปินเลยเนี่ยนะคะเขาก็เตรียมความพิเศษนะคะขนมาโชว์สำหรับงานของเราโดยเฉพาะเลยด้วย อย่างตอนนี้ค่ะ นี่เลยตู่ภพธรนะคะกำลังสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนๆที่เวทีนี้ Unblock Step อยู่นะคะ และอีกหนึ่งเวทีค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับเวที Fun Step เวทีนั้นนะคะ เราก็จะได้เห็นความพิเศษของนัททิว ซึ่งเขาจะมาโชว์ในรูปแบบของเกาหลีนะคะ เป็นเวอร์ชันเกาหลีครั้งแรก ไปดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
날 막지 마. 그 누가 나를 막아. 붙잡지 마. 잡아도 난 똑같
เชียร์นัททิวเป็นพิเศษค่ะ
นัททิวโอป้า fighting
아 생각해도 후회할 girl girl. 다짐에 다짐을 해봐도 같은 내 같은 내 사랑도
มาเชียร์นัททิวค่ะ มาตั้งแต่สามโมงเย็นรอดูนัททิวเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็วงเนี้ยหมดเลย อาจจะประมาณ หกสิบ คนก็เนี่ยค่ะ ถ้าน้องร้องแล้วก็อาจจะดูต่อเพราะว่ามันเวทีนี้สนุกอะค่ะรอเชียร์ทุกคนนะคะ ขอบคุณ Channel V ค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะทำให้เจอศิลปินเยอะขอบคุณ Channel V Thailand ค่ะที่มีรายการสนุกๆอย่างนี้ให้คนได้ดู
또다시 다가와 꼬리쳐 왜 자꾸 내게 와 꼬리쳐. 다시 다가가면 갈수록 왜 또 날 팽개쳐. She's bad, so so bad, oh She's bad, so so bad. 너무 뻔해도 어쩔 수 없어. 너무 달콤해. She's bad.
ระหว่างขับรถฉันหมดแรง ไม่มีเหลือไม่มีแม้แรงระหว่างขับรถฉันหมดแรง เมื่อเบาะด้านซ้ายไม่มีเธอให้แล
เราอยู่กับพี่ฟ้าในช่วงสุดท้ายของรายการซอกแซกนะคะ วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศของงานยิ่งใหญ่ของเรานะคะกับ VMF รถจักรยานยนต์ Honda Presents V Music Festival at สยามเทศกาลดนตรีแบบขั้นบันไดปิดสยามสามเวทีค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเต็มที่มาก ๆ เลยทั้ง สาม เวทีไม่ว่าจะเป็น Unblock Step Fun Step แล้วก็ Adrenaline Step นะคะ แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่ครึ่งแรกของงานในวันนี้เท่านั้นนะ สนุกมากจริงๆ คนเยอะมากๆ เหล่าแฟนคลับ แล้วก็เหล่าศิลปินนะคะ ก็มากันอย่างเพียบพร้อมคนเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่พลาดไปเสียดายมากจริงๆค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดยังมีอีกหนึ่งครึ่งนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวติดตามในเทปหน้ารายการวันนี้หมดเวลาในรายการซอกแซกแล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขณะจอดรถฉันหมดแรง และใจของฉันกำลังจะสิ้นแรง